พาดหัวข่าววันนี้ด่วน กกท.เปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยานักกีฬา 3 กลุ่มใครได้บ้างเช็คเลยกับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ศูนย์โควิด -19 รายงานว่าหลังจากกระทรวงการคลังเห็นชอบปลดล็อกให้กลุ่มนักกีฬาและนักมวยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานักกีฬา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเหมือนกับกลุ่มอาชีพอิสระเพราะนักกีฬาเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จนต้องหยุดฝึกซ้อมและแข่งขันจนขาดรายได้ไปด้วยซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เตรียมเสนอขอใช้เงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติบอร์ดกองทุนราว159ล้านบาทเยียวยาบุคลากร3กลุ่ม ทั้งกลุ่มเพื่อความเป็นเลิศกลุ่มอาชีพ และกลุ่มกีฬามวยโดยจะประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติภายในมิถุนายนนี้ ซึ่งในประชุมกรรมการกีฬาอาชีพ และคณะกรรมการกีฬามวยเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้พิจารณามาตรการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเรียบร้อยแล้วส่วนนักกีฬาที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานักกีฬา 5,000 บาท จากรัฐบาลไปแล้วจะไม่ได้เยียวยาในส่วนนี้ กลุ่มนักกีฬาบุคลากรกีฬาอาชีพได้เสนอกรอบวงเงินต่อบอร์ดกองทุน ช่วยเหลือประมาณ106ล้านบาทและกลุ่มกีฬามวยอีก53ล้านบาทซึ่งคาดว่าหลังจากการประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะสามารถเบิกจ่ายให้กับนักกีฬาที่มีคุณสมบัติตามที่ระเบียบ ให้ความช่วยเหลือกำหนดได้อย่างทั่วถึง สำหรับนักกีฬาเป็นเลิศที่อยู่ในโครงการเตรียมนักกีฬาเพื่อควอลิฟายไปโอลิมปิกเกม และพาราลิมปิกเกม 2020 จะมีการปรับแผน และกระบวนการฝึกซ้อมกรณีไม่สามารถมาฝึกซ้อมร่วมกันได้ให้นักกีฬาฝึกซ้อมที่บ้านแทน Train at Home ซึ่งสามารถเบิกจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงได้ตามโครงการเก็บตัวฝึกซ้อม ที่กกท.วางแผนการเก็บตัวไว้ให้ซึ่งเป็นงบประมาณเดิมที่มีอยู่แล้ว ทั้งนี้นักกีฬาอาชีพที่ตกหล่นหรือยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนักกีฬาอาชีพหรือมวย หรือต่ออายุบัตรนักกีฬาสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง 31 พฤษภาคม 63 ส่วนสมาคมหรือสโมสรที่ได้รับผลกระทบสามารถยื่นคำร้อง ได้จนถึง 31 พฤษภาคม 63 เช่นกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 7111 ต่อ 8542 8544 ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าว The Bangkok Insight หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ